สวัสดีครับ รายการกฎหมายสบายๆมาพบกับท่านผู้ชมแล้วครับ ผมเด็กชายศิลวิทย์บุญคุ้มและคุณพ่อดร.สิทธิพรบุญคุ้มจะมาคุยกันเกี่ยวกับกฎหมาย ในรูปแบบสบายๆคุณพ่อครับวันนี้จะคุยกันเรื่องอะไรครับ
ในครั้งที่แล้วเราพูดกันถึงเรื่อง
การประหารชีวิต
การประหารชีวิตใช่ไหมแต่ว่า เราพูดกัน ยังไม่จบนะในวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะครับในคราวที่แล้วเราพูดถึงโทษประหารชีวิตโดยวิธีการอะไรไปบ้างละ
ฉีดยาพิษ
ฉีดยาพิษหรือสารพิษใช่ไหมแล้วก็อะไรครับ
แล้วก็ยิงเป้า
ยิงเป้านะเราพูดไปสองอย่างแล้วนะ ทีนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อนะว่า ลูกรู้ไหมว่าก่อนที่เขาจะใช้วิธีประหารชีวิตโดยการยิงเป้าเนี่ยเขา ใช้วิธีการอะไร
ตัดหัว
ตัดหัว เนาะ ก็คนโบราณเขาเรียกว่า กุดหัวนะคนโบราณเขาเรียกว่ากุดหัวก็คือตัดคอนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการนี้ก็ใช้มานานละ ใช้มานานมากเลยวิธีการตัดศีรษะตัดหัวเนี่ยนะครับ แต่ในประวัติศาสตร์ก็เคยมีเกร็ดความรู้เคยมี คนที่มีวิชาอาคม ลูกเชื่อไหมว่ามีคนที่มีของดีแล้วเอามีดฟันเนี่ยฟันไม่เข้า เชื่อว่ามี มีดที่เขาใช้ประหารชีวิตเนี่ยนะครับ มันมีอยู่7ชนิด เขาจะดูตามรูปร่างคน คนตัวเตี้ยล่ำล่ำลำคอใหญ่ๆก็ต้องใช้มีดประเภทหนึ่งผอมๆลำคอเล็กๆก็ใช้มีดประเภทหนึ่งนะมันมี7ประเภทเพชฌฆาตเขาก็จะเลือกว่าลำคออย่างนี้ควรจะใช้มีดประเภทไหนนะครับซึ่งมีดเนี่ยลูกว่าคมไหม
ผม
คมกิ๊บเลยใช่ไหมก่อนที่เขาจะมาฟันเนี่ยเขาจะต้องไปทำไมก่อนลูกรู้ไหม
ขู่
เอาไปลับเนาะลับมีดให้คมกิ๊บเลย แล้วลูกยังเชื่อเหรอว่ามีคนที่เอามีดฟันแล้วฟันไม่เข้าเนี่ย
น่าจะ
น่าจะมีเนาะ มี เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่โด่งดังมากเลยนะเขาเอามาสร้างเป็นหนัง บ่อยมากเลย 2-3 ครั้งละ เคยได้ยินไหมครับเรื่อง บุญเพ็ง
หีบเหล็ก
หีบเหล็กเคยได้ยินเนาะเขาเรียกอะไรบุญเพ็งเนี่ย
สมิง
เป็นสมีบุญเพ็งทำไมถึงเป็นสมีเดี๋ยวพ่อจะเล่าให้ฟังนะครับบุญเพ็งเนี่ยเขา เป็นแม่พ่อเป็นคนจีนแม่เป็นคนอีสานนะครับอยู่แขวงท่าอุเทนมณฑลอุดรธานี นะครับเวลาอายุ5ขวบได้ย้ายจากอุดรมาอยู่ที่ธนบุรีนะครับตั้งแต่5ขวบมาก็บ้านที่อาศัยก็อยู่ใกล้ลำคลองนะครับก็ชอบเล่นน้ำสมัยเด็กๆก็ไม่มีพฤติการก้าวร้าวนะครับ ต่อมาเมื่อ อายุ ครบ20ปี นะครับอายุครบ20ปีบุญเพ็งก็ได้ไปบวชเป็นพระ นะครับที่วัดเทวราชกุญชร นะ หลังจากนั้นบุญเพ็งก็ได้มา ย้ายมาจำพรรษาที่วัดสุทัศน์เทพวรารามนะย้ายมาจำพรรษาอยู่ที่เนี้ยแล้วก็มาอยู่ที่วัดเนี้ย ตลอดเป็นเวลา9ปีแต่ระหว่างที่อยู่ที่วัดสุทัศน์เนี่ยนะครับบุญเพ็งเนี่ยเขามีความชอบในเรื่องไสยศาสตร์เพราะฉะนั้นระหว่างที่เขาเป็นพระเนี่ยเขาจะรับ ดูดวงชะตาใช่ไหมสะเดาะเคราะห์ใบหวยแล้วก็ทำเสน่ห์ยาแฝกแต่ ต่อมานะครับ พระผู้ใหญ่ท่านทราบ นะว่าเอ๊ะพฤติกรรมของบุญเพ็งนั้นไม่เหมาะสมไปรับทำสะเดาะเคราะห์ทำเสน่ห์ยาแฝกเนี่ยพระผู้ใหญ่ก็ทำตัวไม่เหมาะสมก็เลยจับสึก หลังจากจับสึกแล้วเนี่ยบุญเพ็งก็ได้ตั้งตัวเอง เป็นเจ้าสำนักทำรับทำสะเดาะเคราะห์ทำเสน่ห์ยาแฝกทำคุณไสยไสยศาสตร์เพราะบุญเพ็งก็ชอบอย่างนี้นะ หลังจากเขาตั้งตัวเป็นเจ้าสำนักเนี่ยก็มีคนมาหาเยอะ แล้วก็มีผู้หญิงอยู่คนชื่อนางปริก นางปริกเนี่ยแกมีสามีแล้ว นะแล้วก็ชอบมาหาบุญเพ็งมาช่วยให้ทำนู่นทำนี่ตอนหลังก็มาชอบพอกับบุญเพ็ง นะบุญเพ็งเนี่ยเห็นว่านางปริกเป็นมีสามีแล้วมีทรัพย์สินเยอะก็อยากจะได้ทรัพย์สินตอนหลังเลย บุญเพ็งก็เลยรวมหัวกับนางปริก ร่วมกันเพื่อจะฆ่าสามีสามีเขาชื่อนายปัง นะก็วางแผนกันโดยใช้วิธีนางปิกเนี่ยแกเอายาสลบยานอนหลับไปผสมกับข้าวใช่ไหมให้สามีกิน หลังจากสามีกินแล้วเป็นไงง่วงนอนใช่ไหมก็หลับไป หลังจากสามีหลับเนี่ยบุญเพ็งกับนางปิกเนี่ยก็มาช่วยกัน นางปิกเขาใช้ตะปู5 นิ้ว5 นิ้วยาวไหม ยาวใช่ไหมเอาตะปู5 นิ้วเนี่ยไปจ่อตรง
ศีรษะ
ศีรษะตรงกระหม่อมนะตรงหน้าผากเขาเรียกตรงหน้าผากเนี่ย แล้วก็เอาค้อนตอกตอกเต็มเหนียวเลยสุดแรงเลยพัว ตะปูฝังเข้าไป4นิ้วเหลือโผล่ออกมา
อืม
1นิ้วเหลือโผล่มา1นิ้ว ในปังเนี่ยตายคาที่เลยตายไม่รู้สึกตัวหลังจากนั้นก็ ช่วยกันกับบุญเพ็งเอาศพของนายปังเนี่ยใส่หีบเหล็ก นะแล้วก็เอาไปหย่อนลงในลำคลองนะ ก็ไม่มีใครรู้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนางปิกแกก็ มาหึงหวงบุญเพ็งอยู่บ่อยเพราะว่าบุญเพ็งเนี่ยมีสาวๆมาติดพันเยอะนะทำให้บุญเพ็งเกิดความรำคาญบุญเพ็งตอนหลังก็รวมหัวกับลูกศิษย์ ฆ่านางปิกตายแล้วก็เอาใส่หีบเหล็ก นะเอาใส่หีบเหล็กก็เอาไปลงที่
ลำคอ
ลำคลองนะเอาไปทิ้งต่อมาเพื่อนบ้านมีชาวประมง นะชาวคนหาปลาเข้าไปหาปลาแล้วไปเจอหีบเหล็กนะแล้วตอนหลังเป็นไงครับ ไปเจอกลางวันแต่ยังไม่เปิดนึกว่ามีทรัพย์สมบัติแอบลากขึ้นมาตอนคืนเอาไปเปิดคิดว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติแต่ว่าเปิดออกมาแล้วเป็นไง เป็นศพคนตายใช่ไหมก็ไปแจ้งกับทางตำรวจเจ้าหน้าที่ นะแล้วก็เจอหีบแรกก็งมกันอีกมีหีบที่สองนะแล้วตอนหลังตำรวจก็สืบทราบก็ทราบว่าบุญเพ็งเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้อง ในการฆาตกรรมนะตอนหลังตำรวจก็ตามจับบุญเพ็งได้ นะก็เลยเอาตัวมา นำตัวมา ที่ลานประหารนะตัดสินเรียบร้อยประหารชีวิตก็มาที่ลานประหารสมัยก่อนมันเป็นลาน บุญเพ็งเนี่ย เป็นรายสุดท้ายที่ต้องโทษโดยวิธีการตัดศีรษะ นะ หลังจากบุญเพ็งก็ไม่มีละเป็นยิงเป้าเพราะฉะนั้นบุญเพ็งเนี่ยจะเป็นรายสุดท้ายในปี 2474 นะ ที่วัดภาษี อยู่แถว สุขุมวิท 23 วัดภาษีนะครับเขาก็ การประหารเนี่ยก็เป็นลานก็จะมีคนมาดู เพชฌฆาตเนี่ยเขามี2คนนะครับคนหนึ่งจะลำด้านหน้าอีกคนหนึ่งลำด้านหลัง ตัวจริงเนี่ยคนฟันเนี่ยจะเป็นคนฟันคนเดียว ทำไมเขามี2คนรู้ไหม
ทำไม
กรณีที่ฟันแล้วคอมันไม่ขาดอีกคนจะเป็นคนฟันซ้ำให้คอมันขาด แต่ส่วนใหญ่เป็นไงครับที่ผ่านมา
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวขาดหมดเลยใช่ไหมเพราะว่ามีดมันคมมาก อย่างกรณีบุญเพ็งเนี่ย เขาก็คนก็มาดูกันเต็มเลยเพชฌฆาต ไหว้ครูลำเสร็จปุ๊บก็ฟัน นะฟันเต็มเหนียวเลยโชะปรากฏว่าเป็นไงครับ
ไม่ค่ะ
ไม่ขาดฟันไม่เข้าหนังเหนียว ทำไมถึงฟันไม่เข้าเพราะว่าบุญเพ็งเนี่ย
องค์ ของ
เขามีของดีเนาะเขาเรียกว่าพจน์ พจน์นี่ก็คือสิ่งที่มันผิดเพี้ยนไปจากธรรมชาติอย่างเช่น
ไม้กลายเป็นหิน
ไม้กลายเป็นหินหรือกระดูก
กลายเป็น
กลายเป็นหิน พวกเนี้ย นะแล้วเขาเอาไปเข้าพิธีปลุกเสก ไปปลุกเสกเสร็จปุ๊บเนี่ยก็กลายเป็นของขลังบุญเพ็งเนี่ยเขาอมพดเอาไว้ใต้ลิ้น
ใต้ลิ้น
เพชฌฆาตฟันไม่เข้าตอนหลังเขาก็เกลี้ยกล่อม จนบุญเพ็ง ยอมคายพดออกจากปาก ก็เลยฟันอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมฟันครั้งที่สองนี่เป็นไง
เลือดกระชู
เลือดกระฉูดใช่ไหมคอขาดเลือดกระฉูดพุ่งพรวดเลยนะบุญเพ็งเนี่ยหลังจากบุญเพ็งตายแล้วเนี่ยเขามีการทำศาลเตี้ยๆแล้วก็ทำศีรษะบุญเพ็งเอาไว้ ทำไว้ให้เตือนสติคนว่าถ้าใครทำไม่ดี ก็จะได้รับผลกรรม อย่างนี้นะทำเอาไว้เตือนสติคน นะครับแต่คนรุ่นใหม่บางทีไม่เข้าใจเจตนารมณ์เดิม คนรุ่นใหม่เวลาไปวัดภาษีเห็นศาลบุญเพ็งเขาไปทำไมรู้ไหมลูก
ไหว้ขอหวย
ขอหวยอ้าวเก่งรู้ด้วยชาวบ้านเขาไปขอหวย นะไปขอหวยจริงๆไม่ใช่ก็ทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะเตือนสติคนนะแต่ว่าคนก็ยังไม่เข้าใจไปขอหวยอยู่นั่นแหละนะอันนี้พ่อก็เล่าให้ฟังนะเป็นเก็บประวัติศาสตร์ของเรื่องการประหารชีวิตนะที่ผ่านมามันก็เคยมีคนหนังเหนียวเนี่ย
แล้วก่อน การสับหัวมีอีกไหมครับ
ก่อนสับหัวเท่าที่มีประวัติศาสตร์เนี่ยมันมีหลายวิธีสมัยขุนช้างขุนแผนเนี่ยคนที่เวลาฟันที่คอฟันไม่เข้าหนังเหนียวเนี่ยเขาก็มีวิธีการอย่างอื่นอย่างเช่นเอาหลาวลูกรู้จักหลาวไหม
อืม
ไม้ไผ่แหลมๆเนี่ยเขาจะเสียบที่ก้น ให้ทะลุปากเลยเสียบเข้าไปที่ก้นให้ทะลุปาก มีวิธีการหลายอย่างสมัยโบราณสมัยอยุธยาถ้าเราอ่านขุนช้างขุนแผนเราจะรู้ว่าวิธีการประหารชีวิตเนี่ยยังมีอีกเยอะแยะหลายวิธี นะโอเคนะวันนี้
โอกาส
ไว้เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับงั้นเราลาสวัสดีครับ